ตาลิ้วไม่เอาเลยด่านี้อืม เออ เอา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  อืม ไม่รู้ทุกอะไรมาดิเออเออเออ อืม ทุกเอาชวนมาเลยฮิตไปดิ บายโอเอาไปกินนั่นมันจะทำเล่น อืม นะครับเราว่าควายอันแรกนิด นะครับเลือเชื่อควายจังหูเลย อืม โอ้โหควายอยากหลักๆกินตอง เออ เออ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  อืมใครย้อนตามพังอ่ะปะนี่ อืม เดี๋ยวทำทำมันจะแบบนี้ที่อ่ะ อืมก็ร้อนกับตาลิ้วดู นี่ร้อนกับต้นผักบุ้ง อืมจัด โหเลยพี่น้อง ปิดแก๊สได้นะ ปิดแก๊สได้แก๊สได้ อืมปิดแก๊สแก๊ส ยกไอ้น้ำมันเด็ดอืม นี่ก็เรียกกินต่างห้านะ กินต่างห้าต่างราก ราก ใบ ต้นจับมาต่างต้นนั่นเลยกันป้าเวลามาใช้จานมานี่นะเดี๋ยวมีทุนจ้ะอืม แล่สพี่น้อง อืม ผักบุ้งกรอบ ผักบุ้งกรอบผักบุ้งแก้วนะ กับไข่ มันกรอบเลยแต่เออนี่เออเลยต่างรากต่างโคน อุ้ยยะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าร้อยไม่ร้อยเดี๋ยวไปพบกันในครัว โอเค เอาละครับทุกคน มากินข้าวกัน ใครโยได้กินมั้งในผักบุ้งแก้วกรอบทั้งต้น ผักกะนาฮองกง หมูเค็ม ข้าวสวย เอาต่อไปมากินไข่เจียวครับ เอาต่อไปเรามากินผักบุ้งกับผักบุ้งแก้วลอยควายไม่ใช่ผักบุ้งกรอบ ผักบุ้งไข่กรอบนี่เห็นไหมอืม ผักบุ้งไข่กรอบลองเลยสิพันธุ์มั้ง อืม คือพอได้เกี่ยวไข่กับผักมันร้อย อืม ร้อยจริงๆพี่น้องเออ ผักบุ้งแก้ว ทอดกับไข่ ทั้งต้น ถึงออกหน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละถึงกินร้อย นะลองเลยครับ ลองเลยนะครับโอเคครับ